ก็วันนี้ตั้งเป้าไว้ที่ห้าแต้มนะถ้าได้เกินนั้นก็ถือว่าทะลุเป้าไปอะไรเปื่อยแล้วก็ตีปิวกลางอากาศไปเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยปลากัดเลยท่านผู้ชม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เอาเลยไม่ไม่ส่งนานครับ สับเลยครับ กัดเบามาก เรียบร้อยครับ สวนเลยครับ ตื้ออยู่นานเลย อยู่ครับมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับในระหว่างทางเดินกลับนะ ไซส์ก็มาตรฐานของหมายนี้นะ ยังไม่ขายก็เซ็ตหกสิครับท่านผู้ชม ถุงนะครับแน่นๆนะ มาครับก็สวัสดีนะท่านผู้ชมนะก็เจอกันอีกหนึ่งทริปกับน้าศาลเบ็ดซิ่งนะครับผมเจอกันวันหยุดนะวันนี้ ก็ นานๆนะผมจะออกหมายช่วงเช้านะก็ตอนนี้ก็ไม่เช้าแล้วล่ะนะก็สักประมาณเก้าโมงเช้าแล้วนะ ก็จะตกสักประมาณถึงเที่ยงหรือบ่ายโมงนะครับผมก็ที่ หมายเนี้ยนะหมายเดิมนะครับผมน้ำลงไปอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะ ก็วันนี้ตั้งเป้าไว้ที่ห้าแต้มนะถ้าได้เกินนั้นก็ถือว่าทะลุเป้าไปนะครับผม
Okay.
ก็มีเวลาเยอะแบบนี้ดูซิว่าเราจะได้สักกี่แต้มนะก็ส่วนใหญ่ น้าศาลจะมาหมายนี้เฉพาะตอนเย็นๆหลังเลิกงานนะครับผมพอถึงเสาร์อาทิตย์จริงๆก็ขี้เกียจนะแต่วันนี้ขยันหน่อยนะโอเคผลงานจะมีมากน้อยแค่ไหนจะเป็นไปตามเป้าหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปดูกันนะอุปกรณ์วันนี้ก็เป็นเอ่อ Daiwa ALPHAS SV เหมือนเดิมนะครับผมรอกนะ ก็คันก็เป็น Blazon อีกเหมือนเดิมนะ สายเป็น PE หนึ่งนะครับผมสายหน้ายี่สิบปอนด์นะ อ่า ตะกั่วใช้ห้ากรัมนะครับผมเป็นทองเหลืองนะใส่ลูกปัดด้วยนะครับผม ก็เหยื่อเป็น Bigass สามนิ้วเหมือนเดิมนะ ช่องทางการสั่งซื้อเหยื่ออยู่ใต้คลิปนะครับผม Bigass สามนิ้วใช้ คู่กับเบ็ด หนึ่ง โอ นะครับจะพอดีนะ มัน น้ำจะมันคาบจังเลยตรงนี้นะ อากาศดีแดดสวยนะครับวันนี้นะแดดไม่แรงเกินไปนะ บรรยากาศน่ารวยนะท่านผู้ชมนะ แต่จะรวยหรือจะล่วงหรือก็เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็รู้กันนะ หืม อย่าบอกนะว่าไม้แรกเอาแล้วอะ ปลาหรือหญ้า หญ้านะ <laughs> เออตกใจหมดนะท่านผู้ชม ข้างตลิ่งในหญ้าเน่ามันจะเยอะนะ ว่าตะกั่วห้ากรัมนะมันจะหนักหน่อยเราไปชนหญ้าชนอะไรบางทีเหมือนเหลือเกินนะ แล้วปลาที่นี่อารมณ์บางอารมณ์ก็กัดเบาๆนะกัดเหมือนชนหญ้าเลยนะ ก็ใส่ตะกั่วถ้าห้ากรัมขึ้นมาแล้วนะนะห้ากรัมขึ้นไปเนี่ยน้าสารจะไม่ล็อกตะกั่วนะท่านผู้ชมนะ แต่ยังเลือกที่จะใช้สายหน้าอยู่นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ต่อสายหน้านะ บริเวณหน้าเหยื่อนะ สายมันจะเปื่อยจะขาดบ่อยนะเนี่ย บริเวณเนี้ยถ้าไม่มีสายหน้ามันจะเปื่อยจะขาดบ่อยต้องคอยเช็คคอยตัดอยู่เรื่อยๆนะ หรือบางทีก็
Okay.
ไปโดนอะไรเปื่อยแล้วก็ตีปลิวกลางอากาศไปเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยปลากัดเลยท่านผู้ชม คายแล้วมั้ง ยังอยู่ครับยังอยู่ เจ็ดโดเหยื่อ เหยื่อลอยลงปลากัดเลยอ่ะ อะไร เปลี่ยนมุมดูมั่งท่านผู้ชม มันเล่นในเหลี่ยมที่ไม่ค่อยได้เล่นดูมั่งนะ เห็นฟองขึ้นแล้วสู้ซ่า ไม่เจอตัวนะท่านผู้ชม เออปลามชอบกินเหยื่อตอนเย็นไงวะ ตอนกลางวันอากาศดีๆไม่กินเลย หรือมันไม่ปลื้มสีแดงวะ ขึ้นจิบครับท่านผู้ชมขึ้นจิบ ก็รู้สึกว่าปลามันกัดยากนะท่านผู้ชมนั้น น้าสารก็จะลองเปลี่ยนเป็นสีดำนะ ส่วนตัวนะถ้ารู้สึกว่าปลากัดยากนะน้าสารจะเลือกเป็นสีดำหรือไม่ก็สีขาวนะแต่วันนี้สีสีขาวไม่มีติดมาเลยนะ <coughs> นี่ไงท่านผู้ชมกัดเลยครับ <laughs> เออตัวนิดเดียวนะ สายไปละยังไม่หยุดนะ ยังอยู่ไหม ยังอยู่นะไปละ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
Okay.
เปลี่ยนสีปุ๊บได้เรื่องเลยนะ ก็คือยืนตีสีแดงอยู่ตั้งนานนะบริเวณนี้นะ ก็ไม่กัดนะครับ โอ้ไซส์เล็กมากเลยนะ ก็คือวันนี้น้าสารเก็บหมดนะเอาไปทำปลาเกลือนะผม รู้สึกอยากกินนะ โอเคพี่แก๊สนะโนเทเลนสามนิ้วสีดำนะ ลองขยี้แถว แนวผักบุ้งนี่ดูนะ จะมีขึ้นจิบบ่อยนะครับแต่เมื่อกี้เราไปยืนอยู่ใกล้มันเกินไปนะ ปลากัดยากจริงครับนะแล้วขายง่ายเลยนะ กัดแล้วครับท่านผู้ชมนิ่มๆเลยครับตัวนี้ กัดเบามากนะ เอาเลยไม่ไม่ส่งนานครับ คุดด้วย ปลาอยู่หรือเปล่า เรียบร้อยครับโอ้โหตัวนี้ไซส์ดีหน่อย ไซส์ดีครับตัวนี้อุ๊บโอ้โหไม้เดียวเลยนะ โอ้โหไซส์นี้นานๆเจอครับท่านผู้ชมนะ บิ๊กแอดครับสุดยอดเหยื่อกูพังไปเลยนะ โอเค เจอไซส์สวยสักทีนะครับบิ๊กแอดโรเตเรน ดูต่อครับ ยังมีฟองนะท่านผู้ชม อยากขยี้หลุมนี้ไปก่อนครับ น่าจะมีหลายตัวอยู่นะ กัดครับโอ้ย อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย ตึงๆนะท่านผู้ชมนะ สับเลยครับ กัดเบามากนะ หลุมเดิมครับ
Okay.
โอ้กัดแทบจะไม่มั่นใจว่าเป็นปลาเลยนะ คือถ้าไม่มีฟองก็ไม่รู้ว่าเป็นปลานะเออ แต่ปลากัดต้องมีฟองนะท่านผู้ชมนะ ปากเล็กฟองเล็กปากใหญ่ฟองใหญ่นะครับนะ โอเคแต้มที่สามของเรานะ ใกล้ถึงเป้าแล้วนะ ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบแล้วนะ หาแต้มที่สี่ไม่เจอเลยนะท่านผู้ชมนะ มา เหลี่ยมนี้มั่งนะ ไม่ได้ข้ามมานานรกเลยครับดูเหมือนจะไม่มีใครมาด้วยนะ แต่ไม่งั้นไม่รกขนาดนี้ เหลี่ยมนี้นี่ปลาชอบกินใกล้ๆเนี่ยนะ บริเวณตรงนี้มันเป็นหลุมนะครับท่านผู้ชม นี่ไงขึ้นในป่าในตัวหนึ่งนะ เออ หืมกัดครับ อยู่ไหมเนี่ย กัดคายเลยนะ เออย้อนลงไปกัดเฉยเลย ฟองนิดนึงนะ กัดครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ <laughs> เอาเหยื่อกระเด็นเลยนะ โอ้หย่อนหย่อนครับกัดเฉยเลยนะ มาแล้วครับท่านที่สี่นะเหยื่อกระเด็นไปแล้ว เข้าลึกเลยครับนี่ออกแก้มเลยนะ โอเคสี่แต้ม ตามอีกแต้มหนึ่งครับจะได้เป้านะ ลองกลับมาที่สีแดงหลังดำแตงโมเลยอีกสักรอบนะ ดูซิมันจะมีตัวกัดไหมนะ มันปลากัดระแวงมากนะท่านผู้ชมนะครับเอานี้นะ กัดทิ้งกัดขว้างกัดคายนะ อือนี่ปลาอยู่ใกล้ๆนี่ครับท่านผู้ชมนะ พอน้ำลงเนี่ยปลาเข้าไปซุกในหญ้ามากไม่ได้แล้วนะ หญ้าแปะตะลิ่งแล้วครับ มาเอ้ยนึกว่าปลากัด เงียบไปเลยครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ปลาไม่จิกเลยนะ
Nope.
กัดครับ โอ้กัดอย่างนี้ เอาอยู่เว้ย อยู่นะท่านผู้ชม
Okay.
กัดโคตรแรงเลย ปลาวิ่งออกขวานะครับสวนเลยครับ โอ้โหปลาย้อนมานี่ครับผู้ชม ถ้าไม่รีบวัดนี่ก็คือปลาย้อนมานี่เลยนะ โอ้ไซส์ดีครับตัวนี้ สีแดงก็กัดอยู่ สวยๆเลยครับตัวนี้ ท่านผู้ชมแต้มที่ห้าของเรานะ โอ้โห
Okay.
หัวโตไปหน่อยครับ โอ้หัวโตไปหน่อยแต่ก็โอเคอยู่นะ โอ้โอเค ครึ่งโลได้ครับ นะถ้ามันอ้วนหน่อยก็น่าจะมันหกขีดเจ็ดขีดแล้วนะตัวนี้ โอเค ห้าแต้มครับ มาวันนี้เดี๋ยวเราจะทะลุเป้าหรือเปล่านะ ผ่านไปแล้วครับตามเป้านะสุดยอดบิ๊กแอดโรเทเลนนะสีแดงแตงโมนะ มาได้เป้าแล้วครับ เดี๋ยวลองต่ออีกหน่อยนะเผื่อจะเจออีกสักตัวนะครับ ตีมาช่วงเช้านี่คือปลาไม่เอาเลยนะสีแดงนะ ชมนะ แต่น่าจะตัวไม่ใหญ่นะครับ ปิดกล้องตื้ออยู่นานเลย อยู่ครับ ช่วงพักกล้องพอดีนะ กล้องร้อนจัดครับ เต็มปากเลย แต้มที่หกของเรานะครับ สีแดงแตงโมนะ ตัวนี้ก็ ไม่ใหญ่นะ ไม่น่าเกลียด โอเคครับหกแต้ม เดี๋ยวเดินกลับแล้วไปวนไปดูทางโน้นดูครับก่อนกลับนะหย่อนดูสักห้าไม้สิบไม้นะ ไม่ไหวแล้วร้อนครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับในระหว่างทางเดินกลับนะ ก็คือที่แรกกะจะไปซ้ำมุมนู้นเออไปเล่นมุมนู้นอีกทีซึ่งยังวันนี้ยังไม่ได้เล่นนะ ก็หมดแรงมานั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ซะก่อนนะครับนั่งตีสองสามไม้โดนนะเออ แต้มที่เจ็ดของเรานะ อืม เวลาไม่ตั้งใจเงี้ยนะโดนดีจังเลย ไซส์ก็มาตรฐานของหมายนี้นะ ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ อืมเชื่อดิถ้านั่งเปิดกล้องตีก็ไม่กัดหรอกนะ <laughs> โอเคครับเก็บนะเก็บหมดวันนี้ ไหนๆก็ได้ที่นั่งเหมาะแล้วนะท่านผู้ชม นั่งตีไปเรื่อยๆนะ ก็ตีไปยังจุดที่เราลงตีทีแรกนั่นแหละนะ เออเวลาเรายืนตีอยู่ใกล้ๆมันปลาไม่กัดนะ พอออกมาไกลแบบนี้แล้วตีกลับยัดกลับเข้าไปทางนู้นเออปลากัดนะเพราะปลามันจะขึ้นอยู่ใกล้ๆตัวนะแถวๆนั้น เมื่อกี้ก็คือนั่งกอตาลอยๆเลยครับ ปลาดึงเอาเฉยเลยนึกว่าติดหญ้าด้วยซ้ำนะ <laughs> หมดจะได้นะ ปลาจะตาขาดนะ ดูแล้วตาก็ไม่บอดนะ เอาอะไรมาเลยนะ โอ้ยลมมาแล้วจังหวะนี้ต้องการลมอยู่นะ แบบ เหนื่อยครับนี่เดินมาจากฝั่งนู้นนะ เดินมาได้หน่อยก็พักนะพักสองรอบแหละ <laughs> เออหมดแรงจริงนะ จะเป็นลมแดดเอานะ ตะบี้ตะบันเดินไม่ไหวครับ เดี๋ยวจะหน้าคว่ำหมดละ กัดไม้นี้แหละ จุดแบบนั้นนะก็คือเวลาเราไปยืนอยู่ตรงนั้นนะเราจะตีข้ามมันไปนะท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้ค่อยได้ขยี้นะ พอมันมาใกล้ตัวแล้วเราก็คอยจะเก็บสายนะ พอมันอยู่ไกลๆแล้วตีไปอย่างเงี้ยเออมันได้ขยี้หน่อยนะ แล้วปลามันก็จิบบ่อยซะด้วยใกล้ๆตัวแล้วนะ โดนลมแล้วชื่นใจ ก็คือกอไม่ได้หวังอะไรแล้วนะตอนนี้นะครับ นะนั่งพักเฉยๆนะ กัดครับ กัดครับท่านผู้ชมนะ อ่าอยู่ด้วยสายเดินแล้วนะ
Nope.
วิ่งออกขวาไปนะครับนะ ขายยัง ยังไม่ขายก็เซ็ตหกสิครับท่านผู้ชม อ้อไม้ตัวครับ <laughs> เออนั่งกอแบบไม่เอาอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะได้ดีนะ โอเคครับปลาเกลือนะจะทำปลาเกลือให้หมดนะครับวันนี้ สุดยอดครับผมพี่แก๊สรวยไทยแลนด์นะโอเคครับท่านผู้ชมนะก็ จังหวะที่ หมดเรี่ยวหมดแรงนะกำลังเดินกลับรถนะครับผมก็มานั่งรวบรวมพละกำลังที่จะเดินกลับเนี่ยนะก็โดนเป็นตรงนี้ไปอีกสองตัวนะครับผมสรุปจบไปที่แปดแต้มนะก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับผม ก็เนี่ยนะ โอ้ยหมดขึ้น เต็มถุงนะครับแน่นๆนะ ปากถุงแหกยากนะครับผม โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม